สวัสดีจ้า สวัสดีตอน6 โมง 10 นาที ตอนนี้เอาของวางใส่โต๊ะเรียบร้อยแล้วจ้ะ แต่ยังไม่ได้ทอดของ อยากนำเสนอท่านผู้ชมอันนี้จ้ะ อันนี้คือเหล็ก อันนี้เหล็กกันลมจ้ะ เหล็กตัวยึดร่มกันลมเวลามีลมแรง นี่คือเหล็กอย่างหนัก 15 กิโลจ้ะ นี่ 15 กิโล วันนี้ใส่สองขา ตรงนี้กับตรงนู้นสองขา เพราะว่าลมแรงปานกลางจ้ะ ไม่ถึงกับแรงมากมาย ถ้าเกิดลมแรงๆเราก็ใส่สี่ขา อันนี้ก็ตัวยึดเหล็ก เหล็กตัวยึดร่มนะจ๊ะ 15 กิโลเหมือนกันนี่จ้ะ นี่รถป้าจะเอารถไปเก็บจ้ะ เดี๋ยวค่อยกลับมาทอดของขาย สวัสดีจ้า เอากล่องสั้น อุ้ยพี่น้องหนาวจ้า หนาวหลายมื้อนี้ไหม-1 องศาจ้า แจ้งจ่างป่างวันนี้6 โมง 40 นาที เริ่มแจ้งแล้วจ้า เริ่มมีแดดส่องเพราะว่ามันจะเข้าอะไรนะ หน้าใบไม้ป่งนะจ้า <laughs> เดือนหน้าเดือนมีนามันก็เข้าฤดูใบไม้ป่งแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า และอีกสักหน่อยพวกนี้มันก็จะมีใบไม้เขียวปื้อๆ คอยดูไม่เชื่อ <laughs> ติดตามยายไหมไปตลอดนะ อย่าเพิ่งทิ้งกันนะพี่น้องจ๋า <laughs> อยู่เป็นกำลังแรงใจให้ยายไหมไปก่อน อู้ยดอกไม้ไหม ดอกไม้คืองามแท้ อันนี้คืออะไรเดี๋ยวให้ อันนี้คืออะไรนะ โอ๊ยก็ลืม อะไรนะ ที่ว่าการอำเภอจ้ะ Digne les bains หรือ la mairie นั่นเอง เหลืองเอ้อเฮ้อดอกคูณเรียกพี่ มีหัวสีม่วง พี่น้องดูไอ้นี่เขียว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 ๆข้างบน ไม่ใช่เขาทาสียังไม่เสร็จไม่แล้วนะคะ มันเป็นต้นไม้ มันเป็นเครือนะจ๊ะ ภาษาอีสานเขาเรียกเคี้ย เป็นเคี้ยขึ้นไปคิงนิ่ง เขียวปื้อๆนะจ๊ะ นี่นะไม่ใช่สีนะ <laughs> ไม่ใช่สีที่ยังทาไม่เสร็จนะคะ ต้นไม้มันน่ากลัวเนาะ น่ากลัวเหมือนต้นไม้อะไรต้นไม้ปีศาจนะจ๊ะ <laughs> ดูคุยอยู่นี่แหละ เดี๋ยวลูกค้ามาไม่มีอาหารทอดขาย มาจ้าวิ่ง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 เดี๋ยวรถชน มามา ตามยายไหมมา อุ้ยหนาวหนาวหนาว หนาวหลงทาง <laughs> หลงทางพี่น้องจ๋า ยังไม่ซื้อนี่มาครัวซอง จะบอกว่าครัวซองฝรั่งเศสอร่อยมากจ้ะ คือ เดี๋ยวจะชิมให้ดู ต้องเอานี่มาเปลี่ยนประมาณ 5-6 อันเลยจ้ะนี่ หน้ากาก เพราะอะไร เพราะว่าน้ำมูกมันไหลจ้ะ แล้วทีนี้หน้ากากมันก็เปียกใช่ไหมคะ แล้วก็ต้องเปลี่ยนเรื่อยๆจ้ะ 5-6 อันนะพี่น้องจ๋า ที่ยายไหมเปลี่ยนนะ นิกกี้สลา ชิฟฟัว จ้าเอะ นั่งอยู่ใต้โต๊ะจ้ะพี่น้องจ๋าหลบลม ลมแห้งแห้งพี่น้อง พัดวือวืออยู่ไหม โทษได้หลายด้วยจ้า วันนี้อยากพูดภาษาอีสาน คิดฮอดภาษาอีสานพี่น้องจ๋า ภาษาไทยเนี่ยยายไหมเจ็บกกลิ้นจ้า พี่น้องจ๋า ด้วยความที่มีท่านผู้ชมหลายภาคส่วนนะจ๊ะ ชมยายไหมก็เลยอยากให้ยายไหมพูดภาษากลางยายไหมพูดไม่แข็งแรงหรอกจ้ามันเจ็บกกลิ้น <laughs> พูดภาษาอีสานนะมันเว้าคล่องเว้าง่ายไหมจ้าพี่น้องจ๋าโทษได้หลายเด้อ มาจ้าครัวซองฝรั่งเศสว่ามันอร่อยขนาดไหน ไข่ไก่แถะหนาข้างในอยู่ <laughs> มีอย่างนี้ ถอยมาทางนี้ดีกว่า เอ้าถอยมาทางนี้ก็เจอถุง พี่น้องจ๋าอย่าว่าอย่างนู้นนี่เลย มันมีพื้นที่จำกัดจ้า ขายอาหารตลาดนัดเนาะ <laughs> โทษนะจ๊ะ มันเป็นเชือกที่ผูกไอ้ ป้ายอาหารของยายไหมนะจ๊ะ มันมีความ อร่อยจ้ะ มันมีความมัน จากเนย แล้วมันก็มีความหอมจากเนยจ้ะ ดูข้าวผัดยายไหมพี่น้องจ๋า ทำมาเยอะจ้ะ มันมีความอร่อย ก็จากเนยอีกนั่นแหละจ้ะ <laughs> แซ่บ ครัวซองนี่ขาดเนยบ่ได้จ้ะพี่น้องจ๋า Ah, c'est bon, ça c'est pas mal.
La chambre. Eh ben non. Eh ben, la c'est. Non, il n'y a que pour moi lundi. On est pas là. Pardon.
Merci. ขอบคุณค่ะ
Voilà.
Il me faudrait six nems, s'il vous plaît. Merci à vous. Merci ขอบคุณค่ะ Bonne journée, au revoir.
Bonjour, bonjour madame.
สวัสดีค่ะ
มองไม่เห็นหน้าไหมเลยอ่ะ
หมดแล้วหนาว
เฮ้ยมันเป็นไอ้นี่ ฮะเป็นฝ้า ตอนที่พี่มา เขาบอกไก่อร่อย พี่ก็เลยลองซื้อไปกินดูเอออร่อยว่ะแล้วก็
ไก่ขายดี
Merci bien, bon week-end.
Allez, au revoir. Ça va. Des crevettes de poulet au poivre.
ขอบคุณค่ะ Bonjour.
C'est quoi? Je vais vous prendre allez, deux beignets.
Deux beignets crevettes?
Ouais, s'il vous plaît. Salade, j'en ai.
Merci, bonne journée. ขอบคุณค่ะ Au revoir. Bonjour madame.
Trois brochettes de curry, s'il vous plaît.
Trois curry.
Alors, je vous en goûter 6. Voilà, ici.
Oui, tu les as.
C'est bon.
Je vais prendre un journal.
Non, super.
Merci ขอบคุณค่ะ Bonne journée. Au revoir madame.
Merci.
Bonjour, je voulais 6 au porc et 3 au poulet, s'il vous plaît. Voilà. Voilà. Merci. Merci.
Merci. Ça fait longtemps, hein.
Ah oui, ça fait longtemps.
On veut se régaler.
Merci, merci, ขอบคุณค่ะ Au revoir. Bonjour.
Vous pouvez nous les séparer ici. Poulet, 4 crevettes. 5. 4. Et une brochette curry et deux légumes.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup.
C'est pas grave.
Merci beaucoup.
Merci, ขอบคุณค่ะ Au revoir.
Bonjour, je voudrais 4 rouleaux de printemps, s'il vous plaît.
Merci beaucoup.
De rien.
Merci. ขอบคุณค่ะ Bonne journée. Au revoir.
Deux nems aux crevettes. Alors, ça fait 5, 5, 5,
50
7, 7 euros, c'est ça?
30 euros.
Merci, bonne journée.
Merci. ขอบคุณค่ะ Au revoir.
Bonjour. Il fait pas froid ce matin.
Ah non, c'est froid.
Non, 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 je suis venu en vélo, il fait pas froid.
Ah bon? Le vélo, c'est chez vous là?
Oui.
C'est loin.
Oh non.
Un peu, hein?
Voilà. Merci. Et merci.
Merci. ขอบคุณค่ะ Au revoir. Bonjour.
Oui, s'il vous plaît.
สองสองสาม 450 s'il vous plaît.
Et pour le fromage.
Merci ขอบคุณค่ะ Au revoir. Merci ขอบคุณค่ะ Bonne journée. Merci, au revoir. Bonjour. Merci ขอบคุณค่ะ Bonne journée. Au revoir.
จ้าเอ จ้าเอสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดห้าโมฝรั่งเศสนะคะ
ห้าคำค่ะ
ห้าคำค่ะ อันที่หนึ่งชอบแปลว่า j'aime แล้วก็เป็น J apostrophe แบบ apostrophe R I M E เพราะว่าหนูชอบ อีกสองอันเป็นช็อกโกแลตนะคะ มันเขียนว่า C H O C O L A T นะคะ อันที่สามมันจะเป็น น้ำมันไม่หนูบอกแล้วนึกว่านะคะ ฟ้าสีฟ้ามันเป็น blue นะคะ B L E U แล้วก็เราต้อง faire attention เพราะว่าในฝรั่งเศสมันเป็น B L E U แต่ English มันเป็น B L U E นะคะ
ระวังแปลว่า attention
ระวังค่ะ แล้วก็ ข้าวมันเป็น riz นะคะ
หนูพูดแล้วไม่ใช่เหรอลูก
RIZ เอาหนูลืมขอโทษค่ะ sourcil แบบนี้ S O U R C I L นะคะ แล้วก็ ปากมันเป็น bouche B O U C H E นะคะหมดแล้ว แล้วก็ดังนะคะ c'est nez N E Z télé T E L E นะคะป้าตอนนี้หนูจะไปก่อนนะ เพราะว่ามันมีโรงเรียนนะคะ รักกันนะ จุ๊บจุ๊บ bye bye ค่ะ รักก่อนรักกันนะ จุ๊บจุ๊บรักกันนะ สวัสดีค่ะ